สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับมาพบกันอีกครั้งครับ กับช่วงเล่นทุกสายขายทุกองค์นะครับ กับผม watraachsiih นะครับ คลิปนี้ก็เข้าสู่ EP ที่ 502 นะครับ 502 แล้วนะครับยังไงก็เหมือนเดิมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์บอกต่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ มีพระมาแบ่งปันพี่ๆนะครับ ก็ชมให้ถูกใจก่อนนะครับ เหมือนเดิม ค่อยถามไถ่ราคามานะครับ ราคาแบ่งปันกันนะครับ ก็ ถ้าชมแล้วชอบสนใจองค์ไหนก็ทักไลน์แอดไลน์เข้ามานะครับ หรือจะโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 090-2850841 นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ก็แอดไลน์เบอร์โทรได้นะครับ ลิงก์ไลน์ผมจะทิ้งไว้ด้านล่างนะที่คอมเมนต์ใต้คลิปเข้าไปแอดไลน์เลยนะครับ ราคาแบ่งปันทุกองค์นะครับเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ วันนี้ <coughs> เริ่มกันกับองค์แรกนะครับ เป็นขุนแผนนะครับเขาเรียกว่า เนื้อ เทียนชัยนะเขาเรียกว่าเนื้อ มัดซีนะเทียนมัดซีอะไรเนี่ยเนื้อมัดซีนะครับ ก็จะเห็นนะสุดแต่ก่อนนะเขาเรียกว่าเป็นลูกอมสีผึ้งนะครับลูกสีผึ้งมัดซีนะครับนี่แต่องค์เนี่ยเป็นเนื้อ สีผึ้งมัดซีแบบกดเป็นผงพลายกุมารเลยนะครับ เป็นขุนแผนเลยนะครับขุนแผนทั้งองค์เลยนะครับนี่ เนื้อลูกอมเม็ดซีนะครับเนื้อว่าเขาเรียกว่าเนื้อเทียนชัยนะครับนี่ นะครับพี่นะได้เลี่ยมบ้านมานะพี่นะนี่ นะครับ โอ้แต่ก่อนช่วงเห็นเขา แรงๆนะลูกอมเม็ดซีนะ อะไรลูกอมมัดซีนะครับคุณลูกอม มัดซีของหลวงปู่ทิมนะครับ เม็ดประมาณ ไม่เกินหัวแม่โป้งเงี้ยนะครับโอ้โห ก็ไม่รู้นะเขาก็ว่ากัน ก็ห้าหลักนะ นะครับถึงห้าหลักเหมือนกันนะพี่นะสี่ห้าหลักเลยห้าหลักเลยนะครับ ลูกอมนะครับเม็ดมัดสีนะครับ นะครับ แต่องค์เนี้ยโอ้โห ได้แบบเนื้อแบบ เป็นพิมพ์ขุนแผนเลยนะพี่นะ ดูฮะแต่ก่อนเห็นเขาเล่นกันนะ ลูกอมมัดสีนะลูกอมเป็นลูกอมอ่ะเล็กๆยังเล่นกันสี่ห้าหลักเลยนะพี่นะ นะครับ นี่ก็เป็นขุนแผนนะครับ กดเป็นขุนแผนนะครับทั้งองค์เลยนะครับ นี่พี่นะครับ ดูฮะเลี่ยมมันบ้านนะพี่นะ ดูฮะ ขุนแผน พลายกุมารหลวงปู่ทิมนะครับเนื้อลูกเนื้อเทียนชัยเนื้อมัดซีนะครับนี่ ไม่ค่อยเจอนะพี่นะครับนี่ นะครับเนื้อนี้ไม่เคยเจอเลยนะครับดูยันหลังนะครับมีความคมชัดดีนะครับนี่ นะครับผมว่า ไม่ค่อยเจอหรอกผมเนี่ยเดินสนามก็เนื้อเทียนชัยนี่ไม่เคยเจอเลยนะครับนี่ นะครับ ดูลองดูแล้วกันนะพี่นะดูให้ชอบก่อนถูกใจถามไทยราคามานะครับนี่ ขุนแผนใหญ่หลวงปู่ทิมนะครับเนื้อเทียนชัยเนื้อมัดซีนะครับเทียนชัยมัดซีอะไรเนี่ยแหละนะครับถ้าพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะครับประมาณนี้นะครับโอเคผ่านไป องค์ต่อมาครับเป็นสมเด็จนะครับพิมพ์ฐานแซมนะครับผมดูส่วนตัวน่าจะเป็นบางพรมนะพี่นะครับ เนื้อเนี่ยโอ้โหนะครับมา เมื่อกี้ก็ลืมเลยนะครับซูมใกล้ๆนะพี่ เมื่อกี้ลืม ซูมให้ดูอีกแป๊บนึงนะพี่นะ นี่ฮะเนื้อดูฮะเกาแห้งมันเนื้อแบบเทียนชัยนะย่นๆนะดูฮะ นะครับ หลวงปู่ทิมนะฮะเนื้อเทียนชัยมัดซีนะครับ นี่ เขาเรียกว่าเนื้อเทียนชัยมัดซีหรือเปล่านะครับนะ ที่ก็เรียกถูกเรียกผิดนะ ครับนี่ โอเคประมาณนี้นะพี่นะ มาถึงองค์สมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะฮะบางพรมนะครับ ดูฮะ นี่ฮะดูฮะ เนื้อนี่ ดูฮะ เนื้อเป็นไตเลยนะพี่นะครับนี่ ผิวก็จะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะพี่นะผิวอาจจะเขอะๆหน่อยนะครับมีฝุ่นมั่งนะครับนี่ นะฮะ อาจจะเขอะอะไรมั่งนะพี่นะไม่ได้เช็ดเลย นะครับนี่ ดูฮะ เนื้อนี่ เนื้อโอ้โห โซนหนึบนุ่มนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะด้านหลังนะครับ สมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะครับนี่ขอบข้างนะครับ นี่ขอบข้างครับนี่ดูคาฟ้าเนื้อหนึบนุ่มนะครับนี่ ตรงนี้เป็นอะไรเรียกว่าเศษไม้นะพี่นะครับนี่ ตรงนี้เป็นเศษไม้นะครับนี่เยื่อไม้นะครับฝังในเนื้อนะครับนี่ เนี่ย เป็นเยื่อไม้นะพี่นะนี่ นี่ฮะดูฮะ ขอบข้างนะครับนี่ขอบแม่พิมพ์ก็จะประมาณนี้เองนะพี่นะนี่ไปเลยผมเนี่ยนะครับนะ ตื้นๆนะไม่ลึกนะ ขอบสมเด็จมันจะตื้นเองนะครับแค่นี้นะครับนี่เป็นร่องอยู่ นี่ฮะ นี่ฮะ ขอบบังคับพิมพ์ก็ประมาณนี้เองนะครับนี่ ดูครับ ดูฮะเนื้อมีมวลสารอยู่นะครับ นี่เห็นไหม นะครับ ดูฮะ นี่นะครับสมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะครับ สมเด็จบางพรมพิมพ์ฐานแซมนะครับนี่เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูตรงนี้ชัดๆนะครับ เป็นเศษไม้นะพี่นะ เนี่ยเป็นเศษไม้เยื่อไม้นะพี่นะ นี่ฮะ เป็นเศษไม้ครับนะครับ เศษไม้ครับคือไม้พวกมันอะไรครับไก่กุกอะไรเขาว่ากันอย่างนั้นนะครับนี่ นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ดูครับเนื้อหาส่องดูเนื้อหาด้านหน้าอีกทีนึงเนี่ยฮะเนื้อจะหนึบนุ่มนะครับนี่ เนื้อหาจะมีมวลสารนะผงพุทธคุณฝังในเนื้อนะมีคราบตังอิ้วนะครับ นี่นะครับโอ้โหนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะดูครับขอบนะครับผิวอาจจะเขินหน่อยนะพี่นะ นี่ฮะ ดูครับเนื้อเนี่ยเป็นโอ้โหนะฮะดู ในเนื้อก็จะมีเม็ดขาวๆนะผงพุทธคุณอยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ชอบใจทักทายสอบถามราคามาดูครับเนื้อนะครับยิงชายมันจะขึ้นแบบนี้นะเนี่ยขนาดผิวเปิดนิดนึงอะคราบแป้งออกนิดเดียวเนี่ยโอ้โหเนื้อหนึบเลยนะครับนี่ นะ ชอบใจทักทายสอบถามราคามานะครับโอเคผ่านไป องค์ต่อมาครับเป็นขุดสะใหญ่หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะพี่นะนี่ นะครับวันนี้มาช้าหน่อยนะครับก็พยายาม รีบนะครับกว่าจะลงเสร็จอีกนะครับพี่ๆนะ โอ้เมื่อวานนี่ ลงกว่าจะเสร็จ เกือบเที่ยงคืนครับนะ ลงไปก็เว็บรู้สึกจะไม่ค่อยแรงนะ เรียกว่าล้มเหลวนะไปรอบนึงลงใหม่อีกโอ้โห กว่าจะเสร็จนะ เกือบเที่ยงคืนนะครับคลิปเมื่อวานนะครับ ก็เลย ไม่ค่อยมีคนดูนะ นั่ง วันนี้ก็ตื่นสายหน่อยนะครับรีบลงนะครับนี่กุศะใหญ่หลวงปู่เผือกนะพี่นะวัดกิ่งแก้วนะครับนี่ นะครับ กุศะใหญ่นะครับ นี่ขอบจะมีคลีบนะครับนี่ บล็อกหน้าเดียวนะกดพิมพ์บล็อกหน้าเดียวนะครับ นี่ฮะ บล็อกหน้าเดียวนะครับ ชอบใจทักทายสอบถามราคามานะครับ โอเคผ่านไปองค์ต่อมาคล้ายๆแบบขุนแผนหรืออะไรเนี่ยแหละพี่นะเป็นเนื้อชินตะกั่วนะครับเนื้อชินเรียกว่าเนื้อชินแล้วกันแล้วก็ลงชาตินะครับ ไม่แน่จะลงชาติลงกุหรือเปล่านะครับ มันไม่รู้กุไหนนะแต่ส่วนตัวผมดูน่าจะเป็นเกจิหรือเปล่านะครับนี่ นะครับขายขุนแผนนะทรงขุนแผนนะครับนี่ นะครับดูครับลงชาตินะครับแล้วก็น่าจะเลี่ยมใช้หรือเปล่านะไขจับเนื้อพระนะครับนี่ ลงชาตินะครับ ผมดูน่าจะเป็นเกจินะครับเนี่ยไม่แน่ใจนะจะถึงกลุหรือเปล่านะครับนี่ เนื้อชินนะครับชินตะกั่วนะครับ นี่ครับลงชาติเลี่ยมน่าจะมีการเลี่ยมด้วยแล้วมั้งนะครับแต่ว่าผมได้แต่องค์พระมาอย่างนี้นะพี่นะ เนี่ยเนื้อชินตะกั่วนะครับนี่นะครับ ไม่รู้ว่าเรียกพระอะไรนะพี่นะทรงคล้ายๆขุนแผนนะ ครับเนื้อชินตะกั่วนะครับไม่รู้ที่นะ ชอบใจทักทายสอบถามราคามานะครับ องค์ต่อมาครับเป็น พระท่ากระดานนะเนื้อตะกั่วสีนิมแดงนะพี่นะ กาญจนบุรีนะครับองค์นี้ คอแบบ คอพับหน่อยนึงนะครับนะคอแบบมีโยกนะครับมีลั่นๆหน่อยนะครับนี่ น่าจะมีงอแล้วก็ดัดคืนนะก็เลยทำให้มีกันนะฮะแต่ไม่หักนะพี่นะ ดูแล้วมีรอยปรินิดนึงนะครับแต่ไม่หักดูฮะนี่รอยปรินิดนึงนะครับนี่ ดูครับ ก็ยังดีนะสวยสมบูรณ์ธรรมดานะองค์บางทีบางองค์บางๆนะพระท่ากระดานส่วนมากจะลาน จะล้าวมีรอยตรงคอนั่นแหละนะครับนี่ดูฮะเนื้อปึ๊กปักเลยนะครับ ท่ากระดาน เนื้อตะกั่วสนิมแดงนะกรุกาญจนบุรีนะครับดูฮะ โอ้โหนะครับองค์นี้ปึ๊กปักเลยนะครับนี่ นะครับปึ๊กปักเลยนะครับนี่ บอกเลยปึ๊กปักเลยนะครับนะ นี่ฮะมีลานนิดนึงนะพี่นะ นี่ฮะลานคอนิดนึงนะครับ นะครับนี่ เนื้อหานี่ปึ๊กปักเลยนะครับ ชอบใจทักทายสอบถามราคามาให้ด่วนให้ไวนะพี่นะ เอาว่าดูให้ชอบก่อนนะถูกใจค่อยถามไถ่ราคามานะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ นะครับ เนี่ย ไม่ชอบไม่ว่านะครับก็ขอคนละไลค์แชร์นะพี่นะดูให้ชอบเอาให้สบายใจก่อนนะครับค่อยถามไถ่ราคามานะครับ นี่ เนื้อตะกั่วสีแดงนะพี่นะปึ๊กปักเลยนะครับน่าจะมีการลงชาตินะครับครับไขอะไรขึ้นนะครับ เนี่ยมีความเก่าอยู่นะพี่นะ อ่ะ โอเคผ่านไป องค์ต่อมาครับเป็นพระผงสุพรรณนะครับหลวงพ่อดีวัดพระรูปนะครับองค์พิมพ์นี้น่าจะเป็นรุ่นแรกนะครับเนี่ยขอบข้างจะเป็นลายนะพี่นะคือลักษณะว่าจะเป็นลายตัดนะเห็นไหมเห็นชัดเจนนะพี่นะ ครับนี่หลวงพ่อดีวัดพระรูปนะครับขุนแผนเอ้ยผงสุพรรณนะหลวงพ่อดีวัดพระรูปนะสุพรรณบุรีนะครับ เนี่ยแต่องค์นี้มีรอยลานนะผมไม่แน่ใจว่ามีซ่อมหรือเปล่านะครับพี่นะครับนี่ ดูครับขอบข้างจะมีลายอย่างนี้นะพี่นะหลวงพ่อดีวัดพระรูปรุ่นแรกนะครับ คือเวลาของตัดเขาของมีคมตัดเขาอ่ะมันจะเหมือนจะมีร่อนมีลายนะก็เวลาตัดก็เลยทิ้งลายอย่างนี้นะครับนี่ นะครับรุ่นแรกนะครับเพราะว่ารุ่นแรกจะมีลายอย่างนี้เขาว่าอย่างนั้นนะครับเอาว่าตามเขานะนี่ฮะมีรอยลั่นนะพี่นะไม่แน่ใจว่าเป็นซ่อมหรือเปล่าหรือว่าพระแค่ลั่นนะครับดูเอาแล้วกันนะครับ ผมว่าน่าจะไม่แน่จะน่าจะเป็นซ่อมด้วยหรือเปล่านะไม่รู้นะพี่นะแต่ ก็เนี่ยดูฮะ อาจจะลั่นหรือซ่อมก็ไม่รู้นะแต่ว่าชิ้นส่วนก็ยังอยู่ครบนะครับนี่ เนี่ย ดูฮะ ก็ลั่นยาวเลยนะพี่นะ อาจจะซ่อมด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะครับเอาประมาณนี้แล้วตามสภาพนี่แหละนะครับเอา ราคาแบ่งปันนะครับเบาๆเลยนะครับนี่ ดูฮะ อาจจะลั่นหรือเปล่าหรือไม่ก็ซ่อมนะพี่นะแจ้งไว้ล่วงหน้านะครับองค์นี้นะครับนี่ แต่ว่าชิ้นส่วนยังอยู่ครบเลยอ่ะสภาพน่ารักเลยนะครับอ่ะโอเคชอบใจทักทายสอบถามราคามานะครับ ผงสุพรรณหลวงพ่อดีวัดพระรูปนะครับ ต่อมาครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกรุ่นแรกนะพี่นะครับนี่ แต่องค์เนี่ยเนื้อจัดมากเลยนะครับ แต่ผมว่า ถ้าไม่ใช่หลวงพ่อทาก็อาจจะเป็นหลวง ลูกศิษย์ท่านอะวัด อะไรนะวัดคฤหัสถ์อะหลวงพ่ออะไรวัดคฤหัสถ์นะพี่นะผมจำไม่ได้นะครับนี่แต่ว่าเนื้อจัดมากเลยนะครับไม่แน่ใจอาจจะทันหลวงพ่อทาหรือเปล่านะพิมพ์นี้นะครับ นี่เขาเรียกว่ารุ่นแรกนะครับนี่ ถ้าไม่ทันอาจจะเป็นลูกศิษย์มาถอดพิมพ์ก็ได้นะครับไอ้วัดคฤหัสถ์อะหลวงพ่ออะไรเนี่ยนะครับนี่ดูฮะ นะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อทารุ่นแรกนะครับนี่ นะครับ นี่ฮะดูครับ เนื้อจะจัดเลยนะพี่นะ ใต้ฐานจะตะไบนะพี่นะ แต่ส่วนตัวผมดูว่าพิมพ์นี้นะน่าจะเป็นลูกศิษย์นะครับวัดคฤหัสถ์พฤหัสนะวัดอะไรสักเนี่ย ท่านจะ นำพิมพ์หลวงพ่อทามาล้อพิมพ์นะ ลูกศิษย์หลวงพ่อทานั่นแหละนะครับท่านมาล้อพิมพ์อาจารย์นะครับนี่ นะครับดูครับ หนูดูคาบซาครับโลหะนะพี่นะนี่ นะครับนี่ฮะ สนิมซาอะไรเนี่ยเวลาเขาเทเนี่ยนะ มันจะไหม้กับขี้เบ้าอะไรพวกนี้นะครับจะขึ้นคราบซาโลหะสนิมอย่างนี้นะพี่นะ นะครับนี่สวยเดิมๆเลยนะครับนี่ ใต้ฐานจะเป็นตะไบนะครับโอเคชอบใจทักทายสอบถามราคามานะครับ องค์ต่อมาครับเป็นปิดตาทายานนะครับ เนื้อสำริดนะครับปิดตากรุวัดทายานนะครับ จะน่าจะเป็นชัยนาทนะพี่นะนี่ ดูครับ นี่ฮะนะครับเนื้อออกสำริดนะครับนี่ใต้ฐานจะเป็นช่ออย่างนี้นะครับนี่ รอยช่อฐานอยู่ตรงล่างนะครับ นี่ฮะนะครับ นี่ฮะ นี่นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ปิดตาไทยานนะครับพิมพ์กบนะครับ นี่ฮะ เนื้อสำริดนะครับ ชอบใจทักทายสอบถามราคามา ถึงองค์สุดท้ายของคลิปนี้ EP นี้นะพี่นะรูปหล่อ กริ่งหลวงพ่อโสธรนะครับปี 2500 นะพี่นะครับนี่ นะครับดูครับ รูปหล่อ อุดกริ่งหลวงพ่อโสธรนะครับ ปี 2500 นะครับนี่ ดูฮะ อุดกริ่งนะกริ่งวิ่งดีนะครับเนี่ย วิ่งลุ่งลิ่งลุ่งลิ่งเลยนะพี่นะ ครับ รูปหล่ออุดกริ่งหลวงพ่อโสธรนะครับปี 2500 นะครับ นี่ฮะลมเดิมนะครับนี่ ปี 2500 นะครับ นี่ฮะนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อโสธรนะครับอุดกริ่ง ปี 2500 นะครับนี่ นะ ชอบใจทักทายสอบถามราคามานะครับวันนี้ก็ มีมาให้ชมมีมาแบ่งปันประมาณนี้นะครับสุดท้ายนี้ก็ กราบขอบพระคุณครับพี่ๆ ที่ติดตามนะและที่กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจนะครับ และบรรดา FC นะผู้มีอุปการะคุณนะครับ อุดหนุนกันเรื่อยมานะครับก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับทุกท่านเลยนะครับที่เป็นกำลังใจนะ และเป็นกำลังทรัพย์ช่วยอุดหนุนนะครับ ก็วันนี้ก็ มีมานำเสนอนะครับมาให้ชมประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ วันนี้ก็ ขออนุญาตกลับร้านไปก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องออกสนามนะครับไปหา มาหามันนำมาเสนอพี่ๆอีกนะครับ ก็จะสายหน่อยนะครับ ก็ไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ EP นี้ก็ขออนุญาตกล่าวคำว่า สวัสดีครับ